ดอกฟ้า Unbox
สนับสนุนรายการโดย TOTAL เครื่องมือช่างคุณภาพ มีจำหน่ายไปทั่วโลกมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายการดอกฟ้า Unbox วันนี้ก็พบกับดอกฟ้านุ่นนะคะ วันนี้เราจะมา unbox นอกสถานที่กันนะคะ เป็นปั๊มลมตัวนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะเชิญช่างฟอร์ดนะคะ มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะว่าปั๊มลมตัวนี้ใช้งานยังไงบ้าง เชิญช่างฟอร์ดได้เลยค่ะ ช่างฟอร์ดเป็นช่างประจำการ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ให้ความรู้หน่อยค่ะว่าปั๊มลมตัวนี้ใช้งานยังไงบ้าง
อ๋อ ตัวนี้เป็นปั๊มลม oil free นะครับ ตัวนี้ สี่สิบ ลิตรนะครับ ของเราจะมีหลายขนาดมากเลยครับของ TOTAL ครับ
อ่า
ตั้งแต่ ยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เยอะแยะครับ ข้อดีของตัวนี้คือเสียงมันจะเงียบครับนุ่น มันไม่ต้องใช้น้ำมันเครื่อง
เสียงเบา
ใช่เสียงเบาไม่ต้องใช้น้ำมันเครื่องแข็งแรงความทนทานนี่โอ้โหของ
อ๋อเสียงเบานะ
TOTAL นี่หนาจริงเออล้อล้อใหญ่ด้วย
มีล้อด้วยมีล้อมีล้ออ๋อ
ติกให้อย่างดี
นี่คือเขามีที่ลากให้ด้วย
ใช่ แล้วปั๊มลมตัวนี้นุ่นเห็นไหมที่เขาสูบลม
อ๋อ
ที่เขาเล่นเกมกันที่หยับเก็บลูกโป่งที่ขาเออเนี่ยใช้ตัวนี้ในการสูบให้เลย
อ๋อ
ใช่ ตอนนี้เราก็มา support ให้เนทเขาที่นี่ด้วยครับผม
อ๋อ
ตัวนี้เป็นปั๊มลม TOTAL นะครับ มอเตอร์เป็นมอเตอร์หนึ่งแรงนะครับ เป็นปั๊มลม oil free นะครับ ไฟก็ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ 8 บาร์นะครับ แล้วก็รอบอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ รอบต่อนาทีนะครับ การใช้งานง่ายมากครับ ตัวนี้ไม่ต้องบำรุงรักษาอะไรเลย เพราะว่าเป็นปั๊มลม oil free ไม่ต้องใช้น้ำมัน เขาจะเป็นมอเตอร์ทองแดงแล้วเป็นลูกสูบ เป็นลูกสูบสองตัวสองลูกครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นเกเกวัดดูว่าบาร์ของปั๊มลม ก็ตัวนี้เขาจะปั๊มถึงเลขแปดเนี่ยครับ คือไม่เกินเลขแปด ถ้าเกินเลขแปดปุ๊บมันปั๊มลมจะตัดอัตโนมัติเลย ด้านหน้าก็จะมีสวิตช์ auto อยู่นี่นะครับ แล้วกดนี้คือปิดเครื่องครับ ถ้าเราให้มอเตอร์ทำงานคือดึงขึ้น ด้านหน้าก็จะเป็นก๊อกเปิดปิดให้ครับ แล้วก็จะมีตัวกันระเบิดอยู่ฝั่งทางนี้ครับ เพราะลมถ้าเกินเกินแรงบาร์ของเขาเขาจะเด้งออกครับ อ่า พอลมได้กำหนดมันก็จะปิดอัตโนมัติของเขาเอง ตัวนี้ก็จะเป็นกรองอากาศครับ หลักการใช้งานก็ง่ายๆแค่นี้เองครับ อ๋อ นี่ใช้งานได้ทั่วไปเลยครับ เติมลมรถอะไรบ้านอย่างนั้นได้ครับ เติมมอเตอร์ไซค์หรือว่าใช้งานเฟอร์นิเจอร์ เป่าฝุ่นปัดฝุ่นได้ได้ควรมีไว้ติดบ้านนะใช้งานได้ทั่วไปเลย
รีวิวอะไรอ่ะพี่
รีวิวปั๊มลมครับ
ปั๊มลมกี่แรงครับเนี่ย
ครับผม ตัวนี้หนึ่งแรงครับ
อันนี้มันเสียงดังไหมพี่
เบามากเลยครับ ตัวนี้เป็น
จริงเหรอ
oil free ใช่ ไม่ต้องใส่น้ำมันเครื่องด้วยเลย
ไม่ต้องใส่น้ำมันเครื่องด้วย
ใช่
แล้วลมนี่มันเก็บได้อะไรครับ
เสียงเงียบ ลมนี้มันอยู่เก็บที่ สี่สิบ ลิตรครับ
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่นี้
ราคาอะไรครับราคาต้องถามที่
ครับ ราคาไม่รู้ เดี๋ยวมีโปรโมชั่นเรื่อยๆมีโปรโมชั่นเรื่อยๆราคาก็เข้าไปดูที่เพจเอา
<laughs> ครับผม ได้ครับขอบคุณมากครับพี่บอยครับ
โอเคครับ พี่
พี่บอยรีวิวของครับนี่
ซื้อกลับไปใช้บ้านครับผม
ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada เจ ดี Knock Knock นะคะ หรือติดตามเพจ Total Thailand ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่กับ อี พี หน้า บ๊ายบาย